วิน่ารัก เดี๋ยวต้องลองให้ดูด้วยอันนี้อยากได้มานานแล้ว วันนี้ได้กับเขาสักที เป็นชิ้นที่เราชอบมากๆ ชอบมากที่สุด บอกเลยว่ารวมแบรนด์ดังของจริง อ่าอ่าอ่า ตัวนี้คือได้ ของมันต้องมีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบริงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิป unbox กันอีกแล้ว
มันมาบ่อยมาถี่เวอร์
นี่ค่ะทุกคนเราจะมา unbox กล่องนี้นะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่เรียกได้ว่าช่วงเนี้ย
อยู่บ้านเบื่อเบื่อเปื่อยเปื่อยนั่งนั่งนอนนอน
แล้วก็ใครอยากช้อปปิ้งนะคะ เป็นอีกอันที่พลาดไม่ได้ก็คือ LazMall บน Lazada นะคะ เพราะว่าของแน่นมากๆ เรียกได้ว่ามีทุกแบรนด์ที่ทุกคนอยากจะได้นะคะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นแอปที่เราค่อนข้างไถช็อปบ่อย เพราะว่าอยู่บ้านมันเปื่อยๆ ก็เข้าไปไถช้อปปิ้ง คือใน LazMall เขาค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์บิงบอกเลยว่ามันครบจริงๆ เพื่อนๆ คนไหนอยู่บ้านแล้วก็เปื่อยๆ เบื่อๆ อยากหาอะไรช้อปปิ้งนะคะ มาดูคลิปนี้เพราะว่าเราจะมา unbox ของเด็ดๆ ที่เราได้จาก LazMall ให้ทุกคนดูนะคะ ว่ารอบนี้ได้สั่งแล้วก็ได้อะไรมาบ้าง ก็จะมีตั้งแต่สกินแคร์ชุดต่างๆ รวมไปถึงแบบของใช้ในบ้านด้วย หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วแหละ คุ้นหูคุ้นตากับคำว่า LazMall บน Lazada นะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเนี่ยเราจะมาอธิบายคร่าวๆให้นะคะ LazMall เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนแหล่งรวมร้านค้านะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ดังแบรนด์ระดับโลกต่างๆเนี่ยมารวมอยู่ในนี้มากถึง สี่พัน แบรนด์ เป็น Official Store ทั้งนั้นเลยนะคะ คือมั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทุกแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สายกาวแบรนด์ไทยแบรนด์ยุโรปแบรนด์นอกมาหมดจะเป็นเครื่องแต่งกาย เครื่องสำอางสกินแคร์ของใช้ โอ้โห เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวนะคะ ใครยังไม่เคยเข้าไปดูใน LazMall ก็เข้าไปชมกันได้ ยกตัวอย่างแบรนด์ดังๆ ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ก็จะมีอย่าง Tommy Hilfiger นะคะ มีแบบสกินแคร์ก็จะมี Innisfree แบรนด์กาว มี ทรี ซี อี แล้วก็มี Q Dyson Casio Muji คือเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์แบบดังๆ ทั้งนั้นเลย ที่สำคัญคือส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะคะ แบรนด์แท้ราคาดีส่งฟรีถึงบ้านคุณอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยทางเรามีสั่งอะไรมาบ้าง แล้วก็มีอะไรมาป้ายยานะคะ ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ไว้นะคะ ใครอยากดูเพลินๆก็เปิดแอปแล้วก็ถ่ายตามช้อปปิ้งไปด้วยเลยจ้า เราจะเริ่ม unbox กันทีละชิ้นเลยนะคะ ว่าในนี้มีอะไรบ้างอ่ะมาเริ่มที่ชิ้นแรกนะคะ เราขอเอาเป็นหมวดสกินแคร์ก่อนละกันนะคะสำหรับอันแรกเนี่ยคือตัวนี้ดังมากๆอยู่แล้วเนาะก็เป็นตัว Q Calendula Herbal Extract Toner Alcohol Free เป็นโทนเนอร์ที่ขายดีมากๆของ Kiehl's นะคะเขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะโทนเนอร์ในตำนานในนี้ Calendula ก็คือแบบดอกจากเก๊กฮวยเนาะมันก็จะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวต่างๆ ลดการแพ้การระคายเคืองทำให้ผิวหน้าเปล่งปลั่งใครใช้อยู่แล้วก็เข้าไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าเขาก็มีโปรโมชั่นอยู่ตลอดนะ อย่างอันนี้คือมันแบบปราศจากแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ ใครอยากดู review เต็มๆอ่ะบิ๊กเคยทำคลิป review ตัวนี้ไว้แล้วทั้งไลน์ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอันแรกที่เราได้มานะคะ ขวดนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราได้อะไรบ้าง
คือจริงๆมันเยอะมากๆก็คือดูไปเรื่อยๆเพราะว่ามีทุกหมวดจริงๆวันนี้
อ่ะตัวที่สองนะคะสกินแคร์อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ติด favorite ของเราเนาะแล้วเราก็ยังใช้อยู่นะคะ Fresh Vitamin Nectar Glow Juice Antioxidant นะคะ เป็นเหมือนเซรั่มของ Fresh ที่บอกเลยว่า ยอดขายถล่มทลาย ใครมีปัญหาเรื่องของความอยากหน้ากระจ่างสงกระจ่างใส แล้วก็ดูสุขภาพดีจากภายในอ่ะ ตัวเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์ ถ้าให้ดู texture ข้างในอ่ะ อย่างแรกเลยคือถ้าทุกคนดูอ่ะ มันจะมีเม็ดๆอยู่เว้ย มันคือเป็นเหมือนแบบ micro bubble ของนาง ซึ่งนางก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเราเปล่งปลั่งมากขึ้น ตัวเนี้ยเราบิงก็เป็นรู้สึกว่าเป็นเซรั่มที่หอมมากๆ เพราะว่าใช้แล้วแบบรู้สึกสดชื่นเลย คือทาไปที่ผิวปุ๊บตั้งแต่เช้าแล้วจะรู้สึกว่าแบบผิวเราดู fresh เหมือนชื่อแบรนด์ แล้วก็พอใช้ไปเรื่อยๆผิวมันจะดูค่อยๆสุขภาพดีขึ้นนะคะ ใครอยากดูผิวเปล่งปลั่งอ่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ควรพลาดอ่ะสำหรับอันต่อไปนะคะอันเป็นเซรั่มอีกอันนึงที่อยากมาแนะนำนะคะ ก็คือเป็นของ La Roche นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มที่แบบก็คือเคยทำ review ไว้เช่นกัน ย้อนกลับไปดูได้ที่คลิป เป็นคลิปที่เราให้เพื่อนไปลองใช้ review นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเซรั่มที่เขาบอกว่าเป็นเซรั่มลดสิวโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาสิวใดๆ บอกเลยว่าตัวนี้ของ La Roche เขาทำมาเพื่อแก้ปัญหานี้นะคะ ขวดนางก็จะเป็นแบบนี้เขาก็จะมีหัวปั๊มมาให้แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้ได้ปกตินะคะ ใช้แล้วหน้าไม่ค่อยเหนียวเหนอะหนะนะคะ ใช้ไปเรื่อยๆมันจะเหมือนค่อยๆแบบทำให้สิวอุดตันอะไรเงี้ยดีขึ้นอ่ะต่อไปเอานี้จากในกล่องบ้าง เรามาที่โหมดเครื่องสำอางกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะลองให้ดูว่าของ NARS มีอะไรน่าป้ายยาน่าตามสามชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูทีละชิ้นนะคะ อย่างแรกที่เราได้มาคือเป็นตัวคอนซีลเลอร์ตัวดังของ NARS จริงๆอะคือเคยใช้เมื่อนานนานมาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้อีกเลย เราก็เลยลองลองกดมาดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว NARS Radiant Creamy Concealer ซึ่งซึ่งบิงอะสั่งมา สอง สี อันนี้ใช้ตามพิงนะ คือพิงเป็นคนแนะนำมาบอกว่ามันเลิศคือเราสั่งมา สอง สีก็คือสีที่ชื่อว่าคัสตาร์ดมันจะเป็นสีออกโทนผิวบิงเลยอะก็คือผิวแบบเหลืองๆหน่อย แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสั่งสี light มานะคะ เอาไว้เหมือนแบบทาเป็นแบบเหมือน shading ใด ๆ หรือว่าทาสีนี้บางทีที่เราอยากได้แบบความกระจ่างใสมากขึ้น ตัวนี้นะข้อดีของมันมีคุณสมบัติของสกินแคร์ซึ่งมันอาจจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นทาแล้วใครกลัวแบบตกร่องใดๆอ่ะตัวนี้มันจะค่อนข้างดี แล้วมันก็สามารถปกปิดอำพรางพวกรอยดำรอยคล้ำใต้ตาได้ดีมากๆ แล้วเราก็ได้อันนี้มาอีกอันนึง เป็นของที่ต้องมีอยู่แล้วของ NARS เป็นสีที่แบบบอกเลยว่าไม่มีไม่ได้ เพราะว่าสวยมากจริง NARS สีนี้ก็คือขายดีตลอดกาลสี Orgasm นะคะ ก็จะเป็นสีแบบใครชอบแก้มแบบดูสุขภาพดีดูสีละเลืออันนี้ของ NARS คือตอบโจทย์มากเพราะว่าสีมันจะเป็นเหมือนแบบไฮไลท์ในตัวเลย คือเราทาตัวเดียวแล้วเราไม่จำเป็นที่เราต้องทาไฮไลท์เลย คือมันเล่นแสงมาก นี่เห็นปะอุ้ยดูดิ พอปัดแล้วแบบมันมันเห็นปะมันเล่นอะใครยังไม่มีบอกเลยว่าไปกด เพราะว่าเป็น blush ที่สวยที่สุดขายดีตลอดกาลเฮ้ยไหนๆก็ปัดอีกครั้งหนึ่งแล้ว คือจะแต่งตัวยังไงก็สามารถปัด Orgasm ได้เป็น blush ที่เรียกได้ว่าของมันต้องมีค่ะ ตัวต่อไปเรียกได้ว่าเป็นของดัง แล้วก็ขายในใน LazMall ที่แบบทุกคนน่าจะเคยตำกันนะ แล้วก็จัดโปรบ่อยมากๆ เป็นของ Origin นะคะ ตัว Mega Mushroom ก็คือตัวน้ำตบเห็ดเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวอย่างช่วงไหนใคร
ผิวอ่อนล้าอ่อนแอแล้วก็อยากได้เพิ่มความแข็งแรง
ตัวนี้จะ work มาก ๆ นะคะ แล้วกลิ่นเขาก็จะค่อนข้างหอมสไตล์ Origin เนาะดมแล้วรู้สึก fresh รวมคุณค่าจากเห็ดนานาชนิดอยู่ในขวดนี้นะคะ ปกติถ้าบิงใช้บิงก็จะใช้เป็นโทนเนอร์คือเทใส่สำลีแล้วก็เช็ดทั่วหน้า หรือบางทีเอามาทำเป็นแบบเหมือนมาสก์ก็ได้ก็คือเทใส่สำลีแล้วก็โปะทิ้งไว้นะ มันก็จะทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็ค่อยลงสกินแคร์อื่นๆตามไปช่วงไหนที่ผิวอ่อนล้า
อ่อนแอต้องการการปลอบประโลมใดๆ
ตัวนี้คือได้ บอกเลยว่ารวมแบรนด์ดังของจริง มาอันต่อไป อันนี้ไม่มีไม่ได้หรอปะ Bobbi Brown ไง แบรนด์ที่เรารักใช้มาหลายอันมากๆแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้แค่คนเดียวเพราะว่าที่บ้านใช้กันเกือบทุกคนนะคะ อันนี้เป็นตัว Bobbi Brown Extra Lip Tint นะคะ ซึ่งข้างในอ่ะอันนี้บิงสั่งมาเป็นสี Bare Pink เพราะว่าเป็นสีที่เรายังไม่มีนะคะทุกคน เพราะปกติเราจะใช้สี Bare Raspberry มันจะเป็นสีแบบแดงก่ำๆเดี๋ยวจะขึ้นรูปตอนใช้ให้ดู แต่ว่า Bare Pink อ่ะมันจะเป็นสีแบบเหมือนลิปมันปกติอย่างเงี้ย ซึ่งผู้ชายใช้ได้ คือตัวเนี้ยนะคะของ Bobbi Brown เนี่ยใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย มันจะเป็นเหมือนแบบกึ่งกึ่งลิปมัน ซึ่งเราก็สามารถทาทับลิปวันที่เราอยากทาก็ได้ สมมติวันนี้ลิปเราเป็น matte ใช่ปะบางทีชอบสีนี้แล้วแต่อยากทำให้มันมันเราก็ทานี้ทับเข้าไปได้ แล้วมันจะทำให้ปากของเราชุ่มชื้นยาวนานขึ้น คือพวกร่องต่างๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย จริงเขามีหลายสีมากนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นสีข้างๆให้ว่ามีสีอะไรบ้าง ต่อไปขอเป็นหมวดแบบเสื้อผ้าชุดชั้นในใดๆของคุณผู้หญิงบ้าง งั้นเดี๋ยวมาเริ่มจากอันนี้
สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นชุดชั้นในจาก บี มี บี ยู Collection ค่ะ
ซึ่งมันใส่สบายตรงที่ว่าคืออย่างเราอย่างเงี้ยเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อในที่เป็นเหล็กเลย เพราะว่าบีรู้สึกว่าบีรำคาญมากนะคะบีก็จะชอบเสื้อในที่มันมีทรงแต่ไม่มีเหล็กเป็นเหมือนแบบไร้ขอบใดๆ ช่วงเนี้ยเราอย่างเราเราอยู่บ้าน เราก็รู้สึกว่าเสื้อในแบบเนี้ยมันต้องมีเพราะมันใส่สบายจริงๆแล้วมันก็สามารถใส่กับเสื้อได้หลายแบบอย่างปกติเอาจริงๆคือบีใส่เสื้อในแบบเนี้ยเกือบทุกอันเลยข้างหลังมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะทุกคนแบบฟองน้ำนิดๆไม่หนามาก แล้วก็ข้างหน้ามันก็จะเป็นเหมือนกึ่งแบบใส่ให้มันดูเหมือนเป็นเสื้อข้างในอะพอเราใส่เข้าไปอะมันก็จะเป็นเหมือนใส่เดี่ยวได้แบ่งบางทีเราใส่เสื้อแบบนี้แล้วเราก็อาจจะแบบปลดกระดุมใดๆให้มันดูเหมือนมีเสื้อข้างในอะมันก็จะดูแบบไม่โป๊นะทุกคนสีอะบิงแนะนำว่าให้มีเพราะว่าจริงๆเสื้อในสีเนื้อเป็นเสื้อในสีที่ใส่บ่อยที่สุดนะปกติบิงก็จะซื้อแต่สีเนื้อแบบเนื้อเข้มๆแบบนี้เป็นอีกทรงที่แนะนำเลยสำหรับใครที่ชอบเสื้อในที่ใส่สบายนะคะ อันนี้น่ารักมากๆนะคะ เป็นชุดของดิสยาเป็นแบรนด์ไทย ตัวนี้มันจะเป็นดิสยานะคะ แต่ว่าจะเป็นในลายใหม่ของเขาชื่อว่าดิสยา Vacationist นะคะอ่ะเดี๋ยวเราแกะให้ดูก่อนแล้วกันว่าเราได้อะไรมา เดี๋ยวลองให้ดูด้วยเลย วิน่ารัก
อุ้ยน่ารักอ่ะเป็นสตรอเบอรี่
คืออันเนี้ยจริงๆของดิสยา Vacationist มันจะเป็นเหมือนแบบเสื้อผ้าที่สไตล์แบบใส่ไปทะลงทะเลใดๆ อย่างชื่อแบรนด์เขาก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเป็นการพักผ่อนวันหยุดก็คือเสื้อผ้าก็จะเป็นแนวแบบใส่ไปเที่ยวนะคะ จะเห็นว่าลายตรงนี้มันจะเป็นลายถักที่เป็นสตรอเบอรี่แบบนี้อ่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลายสกอต feel แบบว่าไปปิกนิกได้ไหมได้ปกติอย่างเราซื้อไทยดีไซเนอร์มันอาจจะต้องไปซื้อที่ห้างใช่ปะแต่จะบอกว่าตอนเนี้ยแบรนด์อย่างดิสยาเนี่ยเขาก็ลงขายใน Lazada นะคะใน LazMall ก็ search เข้าไปได้เลยว่าดิสยา Flagship Store นะคะซึ่งเขาก็จะมีส่วนลดมีโปรโมชั่นแล้วก็มีแบบให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อไป อ่ะ อันนี้บ้างแบบแนวแบบ cool ๆเป็นหมวก Tommy Hilfiger นะคะ ก็มีขายใน LazMall เช่นกันเดี๋ยวจะบอกว่า Tommy ใน LazMall อ่ะของเยอะมากจะมีทั้งเสื้อผ้า accessory แต่ว่าส่วนใหญ่ของ Tommy ที่เราซื้อประจำก็จะเป็นพวกหมวกต่างๆ หรือจะเป็นพวกผ้าพันคอ ใดๆ หรือว่าเป็นพวกเสื้อนะ อันนี้ก็เป็นหมวกสีดำที่ให้ลุคแบบ cool cool sport sport สามารถแบบใส่กับเสื้อยืดกางเกงยีน complete look ได้ เฮ้ย อันนี้คือไม่พูดถึงไม่ได้แล้วป้ากล่องใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนะคะทุกคน เพราะอันนี้ต้องใช้พื้นที่นิดนึง เดี๋ยวต้องลองให้ดูด้วย อันนี้อยากได้มานานแล้ว บอกเลยว่าแบรนด์เขาเป็นแบรนด์top top ทั้งนั้นนะคะ ใน LazMall ใครอยากได้แบรนด์ดีราคาเลิศ ส่งฟรีถึงบ้านรีบเปิด LazMall ตอนนี้กดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาถึงชิ้นนี้ค่ะ เป็นชิ้นที่เราชอบมากๆ คือ Dyson นะคะ ตริง อ่ะสำหรับรุ่นนี้ของ Dyson ที่บิงสั่งมานะคะ มันจะเป็นรุ่นน้องเล็กสุดในไลน์ของเขา Dyson Micro หนึ่งจุดห้า เค จี ตัวเนี้ยคือมันจะมี สาม หัวนะ ในกล่องหนึ่งเขาก็จะมีอันนี้เหมือนจะเป็นตัวเครื่องมัน ซึ่งอันเนี้ยน้ำหนักเบามากคือน้ำหนักแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเท่านั้นนะคะ มีที่ดูดมาให้ สาม หัวก็จะเป็นหัวนี้ แล้วก็จะมีหัวใหญ่แบบอันเนี้ยเอาไว้ถูดูดฝุ่นตามพื้น ซึ่งจริงๆ ปกติทุกวันเนี้ยที่บ้านเราก็คือใช้แบบเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้แทนพวกแบบไม้กวาดไปแล้ว เพราะว่าพอย้ายมาอยู่บ้านใหม่พื้นที่มันเยอะแล้วแบบนี้มันใช้ง่ายกว่านะคะ แล้วมันเก็บฝุ่นได้ค่อนข้างเยอะ อย่างอันเก่าเราก็พังพอดี เดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้ให้ว่ามันเก็บฝุ่นดีขนาดไหนค่ะหัวที่ สาม ก็จะเป็นหัวนี้นะคะพอแป๊บหัวแกเข้ามาอ่ะสำหรับหัวแรกนะคะ เป็นหัวดูดพื้น Micro Fluffy นะคะ มาพร้อมไนลอนนิ่ม แล้วก็ขนแปรงคาร์บอนไฟฟ้าป้องกันไฟฟ้าสถิตช่วยกำจัดฝุ่นละเอียดจากพื้นได้ดี ส่วนอันนี้นะคะเป็นหัวมินิมอเตอร์ขนาดเล็กสำหรับดูดไรฝุ่น บนที่นั่งหรือว่าบนที่นอนก็คือตามโซฟาอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็หัวสุดท้ายนะคะ คือหัวนี้นะคะ เอาไปทำความสะอาดแบบเจาะจงเฉพาะพื้นที่แคบอาจจะเป็นซอกตู้ซอกเตียงใด ๆ ตัวนี้นะของ Dyson นะคะเขามีระบบทิ้งฝุ่นแบบถูกสุขอนามัยนะคะ จะดันฝุ่นและสิ่งสกปรกลงลึกในถังขยะได้ใน action เดียว โดยไม่เลอะมือนะคะ ราคาตัวนี้ของ Dyson เป็นตัวน้องเล็กสุดก็จะราคาค่อนข้างน่ารักจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นอ๋อแล้วก็ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ตกเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ใครอยากช็อปก็ search คำว่า Dyson Flagship Store ใน LazMall ใน Lazada ได้เลย ใครอยากช็อปนะคะตามนี้นะคะที่เรามา unbox นะคะของจาก LazMall มีทุก item ทุกรูปแบบจะของ beauty gadget เสื้อผ้าอะไรใด ๆ เรียกได้ว่าขนมาครบแล้วก็แบรนด์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก Official Store นะคะ ที่สำคัญคือคืนได้ภายใน สิบห้า วันนะคะสำหรับสินค้ามาถึงขนาดนี้แล้ว ใครอยากสั่งพุ่งตัวไปสั่ง ใครยังไม่ได้โหลด Lazada โหลด Lazada แล้วเข้าไปที่ LazMall ด่วนๆ ของมีให้ช็อปเยอะมากๆ ส่งฟรีทั่วไทยส่งฟรีถึงบ้านแบรนด์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ชอบไม่ถูกใจคืนได้ภายใน สิบห้า วันค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิป unbox คลิปนี้นะคะ จาก Lazada LazMall ใครอยากได้พุ่งตัวไปช็อปด่วนจ้า อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์